กำลังรุ่งครับ มีเกณฑ์ค้าขายร่ำรวย
ความรักอะคะ
มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ให้ปีนี้เป็นปีทองของคุณ โทรปรึกษาผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
โทร 1900111067
กลับมาช่วงที่2ของรายการมองไทยมองเทศกับผมวิบูลย์ แช่มชื่น วันนี้ผมอยู่กับท่านสวเรืองไกร ลีกิจวัฒนะครับท่านผู้ชมพูดจากันในเรื่อง องค์การระหว่างประเทศกับการแก้ไขปัญหาของไทย ความจริงการพูดจาเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนท่านว่า เมื่อมีปัญหาในประเทศเนี่ย ตามสภาพเป็นจริงของอำนาจการปกครองของทุกประเทศเนี่ยเขาจะให้อำนาจอธิปไตยในประเทศนั้นเป็นผู้แก้ไขปัญหาเอง ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ที่อยู่ในส่วนของ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาที่เรียกว่าอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ อันนี้เขาถือว่า supremacy of parliament ถ้าหากเป็นประเทศประชาธิปไตยก็คือว่ามีปัญหาใดๆในโลกนี้โทษในประเทศนี้ จะต้องอยู่บน การแก้ไขของคนกำหนดกติกาว่าอะไรเป็นธรรมไม่เป็นธรรมถูกต้องไม่ถูกต้องกำหนดด้วย Parliament หรือ Congress หรืออะไรแล้วแต่จะเรียกในหลายประเทศนะ นี่คือเขาถือว่าสูงสุดและ Congress นี่คือคนไปตั้งรัฐบาลบริหารประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีต้องมาจากรัฐสภา แล้วก็รัฐสภา กับ รัฐบาลถ้าหากมีปัญหาขัดแย้งกัน ไม่ตกแตกก็จะให้ฝ่ายตุลาการมาพิจารณาตีความ เป็นอย่างนี้กันทั้งหมด เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับองค์การระหว่างประเทศเลยถ้าเราสามารถบริหารจัดการ กรณีอเมริกากรณีอังกฤษกรณีญี่ปุ่น ถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วเขาจัดการบริหารของเขาได้เกือบทุกประเด็น ไม่ได้มีปัญหาภาคใต้เหมือนเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้อพยพเหมือนเราเหมือนพม่า แล้วเขาก็ เจริญรุ่งเรืองมา วันนี้มีเพียงเราเท่านั้นแหละที่ไปยุ่งกับเรื่ององค์การระหว่างประเทศ ถามว่าเขาจะแก้ปัญหาให้เราได้หรือไม่ ไม่ได้ทุกเรื่องหรอกครับ อาจจะได้ข้อแนะนำแต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการแก้ไขปัญหาภายในของเราเอง สุดท้ายก็คือเราจะต้องเป็นประชาธิปไตยเราจึงจะมีส่วนร่วมในการพูดคุยได้ เมื่อ เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในโครงสร้างอำนาจมันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ต่อไป ข่าวในการจะทำรัฐประหารและการทำคูเดต้า ก็มีออกมาเป็นประจำวันนี้ก็บอกว่ามีหลายกลุ่ม ผมเรียนท่านอย่างนี้ คดีของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับ IPU หรือสหภาพรัฐสภาซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้มีอำนาจมาบังคับใช้กฎหมายเหนือประเทศไทย เป็นเพียงองค์กรคล้ายๆกับที่ปรึกษา consult ในประเด็นปัญหาต่างๆปัญหาที่เกิดขึ้นที่ไปถึง IPU หรือสหภาพรัฐสภาวันนี้นี่มี2เรื่องใหญ่ ก็คือหนึ่งเรื่องการยุบพรรคการเมือง กับเรื่องการตัดสิทธิทางการเมือง สองเรื่องนี้เนี่ยตามความเห็นของฝ่ายกฎหมายเมื่อกี้ฟังจากโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมก็คือว่า มันเกิดมาจากอำนาจ การยึดอำนาจเมื่อปี 2006 ก็คือ 2549 แล้วก็มาออกกฎหมายกันใช้ย้อนหลังตัดสิทธิทางการเมืองคนไม่ได้ทำผิดก็ลงโทษผิดทั้งหมดทั้งหลายนี้เกิดจากการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมในประเทศนั้น แล้วก็เมื่อรัฐมา มีอำนาจปัจจุบันเหมือนรัฐอภิสิทธิ์รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย ก็ยังไปเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเอามาตรา 309 มาคาคอไว้ บอกว่าไอ้ที่ทำมาให้ถือว่าถูกต้องนะ ก็คือไปรับรองกันมันก็ผูกปัญหามาจนถึงปัจจุบัน พรรคการเมืองแทนที่จะ อยู่เหนืออำนาจรัฐอยู่เหนือกฎหมายคือพรรคการเมืองถ้าได้อำนาจรัฐมาสามารถจะออกกฎหมายได้นะ ออกกฎหมายได้ยกเลิกกฎหมายได้อะไรต่างๆเนี่ยแต่บังเอิญว่าพรรคการเมืองไทยอยู่ภายใต้กฎหมาย เป็นหลักที่ไม่ชอบธรรมอันนี้คือเรื่องพรรคกับเรื่องการตัดสิทธิ์การตัดสิทธิ์ก็ถือว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศที่ชื่อว่า ICCPR แล้วก็ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน สิทธิในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของประชาชนเนี่ยถ้าเป็นประชาธิปไตยเขาเปลี่ยนได้นะ คนมาชุมนุมทั้งประเทศบอกไม่เอารัฐบาลเขาเปลี่ยนได้ หรือปีนี้ถ้าจะมีการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าประชาชนคิดว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลก็เปลี่ยนได้ แต่เลือกตั้งกลับมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งปัญหาวันนี้อยู่ที่โครงสร้างของอำนาจการปกครองว่าอำนาจเป็นของประชาชนจริงหรือไม่ เรื่องที่3ที่อยู่ในศาลอาญาโลก ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกรณี91ศพกับเรื่อง บาดเจ็บ ผมคิดว่าอาจจะมากกว่าเพราะว่าตัวเลขเป็นทางการนี่ไม่มีใครทราบ วันนี้คนก็ยังถูกขังอยู่400กว่าสช.ก็เลิก กฎหมายที่ว่านั้นไปแล้ว คนที่เสียชีวิตไปก็ยังไม่มีรายงานคุณธาริศเพ็งดิตวันนี้ก็ถูกแจ้งความอยู่ถูกร้องอยู่แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็คือการสืบสวนสอบสวนโดยคณะของอาจารย์คณิต ณ นคร ก็ไม่ได้มีอะไรก้าวหน้า ยังไม่มีการจับใคร ยังไม่มีเอาใครมาขึ้นศาล สุดท้ายวันที่23ที่ผ่านมามกราเนี่ย รองประธานศาลอาญาโลกมาเยี่ยมเมืองไทยแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อ ผมอ่านในบางกอกโพสต์ดูใน TPBS ท่านก็บอกว่าศาลอาญาโลกเนี่ยไม่สามารถพิจารณาคดี ของไทยได้นะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ลงสัตยาบัน ก็กลับมาที่ประเด็นที่ท่านเรืองไกรพูดถึงเรื่อง MOU 2543 เมื่อวานนี้
ครับ
ว่าประเทศไทยเราโดยรัฐบาลไปเซ็นลงนามร่วมกับ โรมสเตติวหรือธรรมนูญแห่งกรุงโรมที่บอกว่าในกรณีที่รัฐบาล ฆ่าประชาชนหรือมีการสังหารหมู่อะไรต่างๆเนี่ย ศาล ICC จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีอะไรบ้าง นั่นแปลว่าหนึ่งในนั้นก็คือว่าประเทศจะต้องเป็นสมาชิก ICC แล้วก็ให้สัตยาบันกับกฎหมายนั้น ปรากฏว่ามันก็มีช่องทาง อย่างที่คุณโรเบิร์ตพูดถึงก็คือ มัน มันจะมีช่องทางหลายช่องทางก็คือ 1 ICC รับตามปวิอาญาของกฎหมาย ICC หรือจะรับตาม UN หรือจะรับตามเหตุผลที่ทางทนายความให้ไป ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกับคำให้สัมภาษณ์ของ Judge Call นะครับซึ่งเป็นคนเยอรมันเมื่อวันที่ 23 ที่ท่านมาที่เมืองไทย ผมก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อที่จะพูดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้เข้าใจว่าความจริงกรณีของไทยในประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ท่านเรืองไกรพูดแล้วครั้งหนึ่งว่า เรื่องของไทยบางทีไม่ต้องไปขายหน้าถึงต่างประเทศ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้จบภายในประเทศเราแต่บังเอิญวันนี้เนี่ยคนตาย91คนคนบาดเจ็บมากมายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีถูกขังอยู่วันนี้ก็ ไม่ได้เจอทนายไม่ได้มีการทำอะไร มันเป็นไปได้ยังไงก็ธรรมดาแหละคน บาดเจ็บคนตายญาติพี่น้องเขาก็มีเขาต้องมีที่ร้องพอร้องมาที่ศาลไทยบอกว่ายกคำร้องยกคำร้องยกคำร้อง นี่คือเหตุผลสำคัญที่จะต้องขึ้นศาลโลกตนเอง ก็เรียนว่าเรื่องบทบาทขององค์การทั้ง IPU ทั้ง UN ICC หรือแม้แต่ UN เนี่ยเขาจะทำบทบาทที่เรียกว่าบทบาทช่วยเหลือสนับสนุนความถูกต้อง หรือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า complementary function ขององค์การเหล่านั้น แต่ว่ากรณี IPU เนี่ยเขาไม่ได้มีกฎหมายบังคับนะ แต่ ICC เป็นกฎหมายศาลอาญาโลกเนี่ยบังคับได้กรณีที่เกิดขึ้นกัมพูชาเนี่ยตัดสินลงโทษเลยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ท่านเรืองไกรจะให้ความเห็นประเด็นใดก็เชิญตรงไหนก่อนก็ได้
ครับก็คงต่อเนื่องประเด็นของท่านวิบูลย์ที่ว่ามาเนี่ย คือการที่ ประเทศไทยไม่สามารถบริหารจัดการ ความขัดแย้งได้ นะครับแล้วก็เรื้อรังต้องเรียกว่าเรื้อรังมาตั้งแต่ 2006 เนี่ยหรือ 2549 นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเป็น รัฐที่ ไม่ประสบผลสำเร็จหรือฝรั่งเรียกว่า
ล้มเหลว
fail state คือล้มเหลวอะ
Fail state Fail state นี่คืออำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
นะฮะ ฮะ
ไม่ฟังก์ชันนะไม่ได้รับความเชื่อถือประชาชนไม่ยอมรับ
ฮะ ครับ
เหมือนกับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคล้ายๆที่เกิดขึ้นประเทศไทยวันนี้
ครับ อันนี้ ถ้ามาคิดง่ายๆก็เหมือนกับว่าที่ใดไม่มีความยุติธรรมที่นั่นก็ไม่มีความสงบสุข ประเทศไทยกำลังเกิดอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ถึงมีเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อ
ถูกไหมฮะมันเป็นลักษณะเนี่ยถ้าเราบอกว่าอยากให้เกิดความ ปรองดองสมานฉันท์วันนี้เราทำแบบเซาท์ซูดาน ถามเลยว่าตอนนี้ประชาชนเขาอยากเป็นอะไร เห็นไหมเขาอยากแยกเขาก็ลงมติทำประชามติ วันนี้แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ถามใครไปจ้างอาจารย์มหาลัยมาแล้วเสียเงินเสียทองไปเสร็จก็บอกว่าฉันจะเอาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปคุยกันเองกินวงกินไวน์กับ นักการเมืองในโรงแรมเสร็จก็มาโหวตกัน แต่ประชาชนเนี่ยเขาได้อะไรจากตรงนี้ สิ่งที่ประชาชนได้จากการแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์ว่ามีอะไร ผมเห็นอยู่เรื่องเดียวได้ซื้อไข่เป็นกิโล ถูกไหมฮะ
เขา
คือไปคิดอะไรก็ไม่รู้มันคนละได้
เห็นว่าเขาจะเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
เขาคงขายไม่ไหวแล้วเป็นกิโลนะ
ครับผมอันนี้ <laughs> เมื่อกี้พูดย้อนกลับมาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
นะครับมี คำหนึ่งที่ท่านวิบูลย์พูดว่าไอ้รัฐธรรมนูญมาตรา309
309
นะครับผมก็นึกเอะใจว่าเอ๊ะเขียนทำไมถ้ามันถูกก็ไม่ต้องไปเขียนเลย
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าถูกอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเขียนว่าไอ้สิ่งที่ทำมานะมันถูก ไอ้นี่ไปเขียนรับรองว่าไอ้สิ่งที่ทำมาและผลจากการกระทำที่ทำมาเนี่ย
ใช้กฎหมาย
ใช้กฎหมายไปปิด
ไปบอกว่ามันถูก
ไปบอกบังคับไว้เลยว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยถูกนะ แสดงว่ามันผิดเหรอ
มันไปโอเวอร์ไรมากฎหมายอาญามาตรา113
ร้อยใช่
113นั่นเป็น
การกบฏไง
กบฏกบฏ
ใช่ไหมฮะเราก็ถึงบอกว่าแล้วคนที่ทำหน้าที่ตุลาการคนที่เป็นศาลก็ไปยอมรับเนี่ยยอมรับว่า ถ้าเมื่อไหร่โจรมาปล้นบ้านแล้วโจรมันบอกว่าทั้งหมดเนี่ยฉันไล่ออกจากบ้านนะฉันเป็นเจ้าของบ้านนะฉันก็ไปเขียนว่า สิ่งที่ฉันปล้นเนี่ยคือความถูกต้อง เราก็ยอมรับได้เนี่ย
แล้วไปเขียนกฎหมายให้มันถูกนะ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยถูกต้องหมดไอ้ตรงนี้ต้องกลับมาคิดเหมือนกับที่เมื่อวานเราพูดถึงเรื่อง MOU กัน นะครับ MOU บอกว่า ให้ไปยกเลิกมันถูกเลย มันถูกมาก่อนหรือเปล่าเราถึงจะไปยกเลิกเลยนะครับเราเป็นนักการเมืองมาท่านก็เคยเป็นผมก็เป็นอยู่และกำลังจะพ้นเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไปมองถึงคนที่เป็นสมาชิก ที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
วันหนึ่งมาบอกว่าเอ๊ะ ของท่านหรือของผมบอกว่าไอ้ปริญญาบัตรท่านปลอมอ่ะผมบอกอ่ะปลอมเหรออ่ะปลอมอย่างนี้เดี๋ยวผมไปเรียนใหม่แล้วสอบซ่อมแต่ขอเป็นต่อนะมันได้เหรอ คิดอย่างนี้กับ MOU 43 ได้เลยคิดอย่างนี้กับมาตรา309ได้หรือไม่
เนี่ย
อันนี้ประชาชนพี่น้องที่ทางบ้านเนี่ยต้องกลับมาดูว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยนี่แหละคือความไม่สงบสุข เพราะทุกคนมันตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่เนี่ย ใช่ไหมฮะแล้วมันก็สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายตามมาอีกเยอะแยะเลย
มัน ผมต้องการแทรกท่าน
ครับ
เรืองไกรตรงนี้นิดหนึ่ง ผมคิดว่าความจริงในประเทศไทยวันนี้ก็คือว่า พอผู้ปกครองทำไม่ดี
ครับ
หมกไว้หมกไว้หมกไว้เนี่ย
อืม
พอประชาชนเขาบอกมันไม่ดีเนี่ย
อ่า
บอกว่าให้หยุดให้ออกให้เลิกทีนี้พอคนพูดมากๆเข้าเนี่ยกลัว
อ่า
พอกลัวนี่ทำไง ไปฆ่าเขาก็มี
อ่า
ไปทำโทษเขาก็มี
ใช่
คือตัวเองจะไม่ยอมไปคือและก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำไม่ดีไง
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ก็ท่านที่มีอำนาจวาสนาได้ปกครองบ้านเมืองอยู่ก็อย่าได้ฮึกเหิมอย่าเสียใจ ก็เพียงแต่ยอมรับความจริงเท่านั้นผมคิดว่ามันก็ปัญหามันก็เริ่มต้นไปแล้วหนึ่งขั้น
ฮะ
อันนี้เสนอง่ายที่สุดนะวิธีจะทำ
ง่ายมาก
เพียงแต่ยอมรับว่าตัวเองทำผิด
มันหนัก หลวงพ่อชาเนี่ยเคยอ่านหนังสือก็ถามว่าทุกข์ ทำไมทุกข์ก็ไอ้ขอนไม้หรือหินที่อุ้มอยู่มันหนักนะ
ก็วางซะ
ก็ถามว่าก็วางซะสิ
ใช่ก็แค่นั้นเอง
ไปอุ้มไปแบกมันก็ตกทับขาทับ
ก็เดี๋ยวนี้บ้านเมืองตัวเองทำไม่ถูกบริหารไม่ดีก็ยังบอกว่าดีดีดีอยู่นั่นน่ะ
แขนอยู่เนี่ย ก็ดีอยู่นะ
ไม่ดีกฎหมายแม้แต่ทำผิดตัวเองทำผิดก็ยังไปเขียนบอกว่าทำถูกอยู่
ทำถูกหลอกทั้งตัวเองแล้วหลอกทั้งประชาชน
ก็ใช่
นะครับแล้วจะไปหาบอกว่าให้ประชาชนเชื่อฟังมันจะเป็นไม่ได้ไงแล้วจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมผมเขียนกฎหมายก็มันกฎโจรหรือเปล่าล่ะใช่ไหมเอาโจรมาเขียนไม่เรียกว่ากฎโจร
พอแก้ปัญหาเลย พอแก้ปัญหาเองไม่ได้มันถึงไปสู่โลกกว่านี้ไง
ใช่ฮะ
มันถึงไปขายหน้าโลกเขาไง
เพราะตอนนี้ไอ้ในบ้านนี่ไม่เรียกไอ้ข้างบ้านก็บอกเอ้ยบ้านนี้มันเป็นอะไรเนี่ยใช่ไหมปล่อยให้โจรมันยึดบ้านนั้นยังบอกว่าไอ้โจรนั่นคือเจ้าของบ้านใช่ไหมคนนอกๆเขาก็บอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ไปอ้างอีกบอกว่าเอ๊ะคุณอย่ามายุ่งเลยนะฉันยังไม่ได้สัตยาบันกับคุณเลย
เนี่ย
เห็นไหมฮะ
ความจริง
อันนี้
เรื่อง MOU
ประชาคมโลก MOU นี่แหละ
เนี่ยถามพวกอะไรนะคนไทยหัวใจรักชาติเนี่ยหรือพันธมิตรเนี่ย
ถูกไหมครับ
ความจริงเอาประเด็นที่ท่านเรืองไกรไปอ้างก็ยังมีน้ำหนักนะ ว่าความจริง
ง่ายกว่าถูกไหมครับ
MOU 43นี่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันเนี่ย ถือว่ามันยังไม่ถูกต้องเนี่ยมัน
ก็คุณ
บอก
ไม่ <laughs> ได้สอบปริญญาแล้วคุณไปซื้อปริญญาห้องแถวมาสมัครมันก็ต้องตีโจทย์ออกมาซะก่อนใช่ไหมว่าเอ้ยอันนี้มันโมฆะแล้วก็จบแล้วทำไงก็มาเจรจาก็ผลักก็เม้นถอยไปเพราะผมก็คนบุรีรัมย์
จะได้ ครับ
ผมก็รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยไอ้ประตูทางขึ้นเนี่ยเขมรขึ้นไม่ได้หรอก แต่ถามว่าเรา
ปราสาทพระวิหารนี่นะ
ใช่ไหมประตูที่จะขึ้นปราสาทเนี่ยมันก็มีรั้วอยู่แล้วก็ถ่ายรูปกันมาเนี่ยแต่ถ้าว่าเรานี่จะไปผลักโดยใช้กำลังโดยใช้ความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเพื่อนบ้านกันเรากำลังจะรวมกันเป็นอาเซียน เพื่อแข่งกับทางยุโรปแข่งทาง EU แข่งทางอะไรเนี่ยนะฮะ
คิดแบบพันธมิตรผมคิดว่าเป็นอันตรายมากกว่าเป็นคุณฮะ
มันต้องกลับมาทบทวนกันอันนี้ไม่ใช่แบบว่าเรามาพูดในรายการเพื่อไปต่อรอต่อเถียงหรืออยู่ฝั่งตรงข้ามเรามาช่วยกันคิดนะฮะช่วยกันคิดว่าไอ้ทางออกที่จะมาจะรวมกันสมานฉันท์กันเนี่ยมันทางนี้ดีกว่าหรือไม่
ฮะ
เป็นการรักชาติที่ดูแล้วมันจะเป็นทางที่อะไรนะก่อความเสียหายน้อยกว่าหรือเปล่า ไอ้นี้ดีหรือไม่ก็ฝากถามไปนะฮะ
เอาว่าเรื่องกัมพูชาเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าความคิดของเพื่อน ผมเรียกเพื่อนนะ
ครับ
เพื่อนคนไทยที่ชื่อคนไทยหัวใจรักชาติ เพื่อนคนไทยที่ชื่อว่าพันธมิตรเนี่ย ผมคิดว่าวิธีการของท่านเนี่ย ทำยาก ทำไม่ได้ ผมจึงสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อยืนกรานอย่างนี้เนี่ย ท่านมีความประสงค์ใด คือมีเจตนาตรงไปตรงมาว่าอยากให้เลิกจริงหรืออยากจะได้อย่างอื่น
ครับ
จะเป็นการ ร้องขออะไรหรือเปล่า เกี่ยวข้องกับ 3G หรือเปล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นไหมเนี่ยผมก็ยังตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือผมไม่อยากให้ทำกันอย่างนี้ประโยชน์ของประเทศชาติ ประโยชน์ของเพื่อนบ้านที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับเราเนี่ยผมคิดว่า มันใหญ่กว่าข้อเรียกร้อง อย่างนี้ ผมไม่ได้พูดว่าข้อเรียกร้องนี่มันเล็กนะ
ครับ
มันสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่จะต้องทำอย่างนี้ การกระทำอย่างนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นการสร้างศัตรู มากกว่าสร้างมิตร ก็อาจจะจบไปหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองแต่ว่ามันมีวิธีการอื่นท่านเรืองไกรพูดถึงเรื่องอาเซียนประชาคมอาเซียนเมื่อสักครู่เนี่ยนั่นแหละผมคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะเอาขึ้นโต๊ะในการประชุมในเวทีอาเซียนว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่างไร
ครับ
ใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างไร หลักปักปันเขตแดนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น
อ่า
วันนี้ ไปกัมพูชาไปลาวไปเวียดนามเราก็ไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วด้วยถ้าไปประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม
อ่า ครับ
มันก็เปิดไปมาหากันแล้วมันค่อนข้างสบาย
อืม
แต่ว่าการดำเนินการที่เกิดขึ้นผมก็คิดว่าอาจจะมีอะไรที่มีความต้องพูดคุยกันกรณี7คนไทยที่ถูกจับที่กัมพูชา
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้ แต่ดูประหนึ่งว่า มันสร้างบรรยากาศที่พูดคุยไม่ได้แล้ว
จะเก็บไว้เติมเชื้อไฟหรือเปล่า
แล้วเนี่ย
อันนี้ก็
คิดว่าเติมเชื้อไฟ
นะครับก็ควรจะคิดให้ดีว่า
ครับ
คนที่ถูกเก็บไว้เป็นเชื้อน่ะก็คือคนไทยด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ฝากไว้หน่อย
ถ้าไปเรื่องสำคัญ3เรื่องที่หยิบยกมา
ครับ
ผมก็เรียนว่า ปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาหลักของประเทศที่มันเกิดจากความไม่เป็นธรรม การลงโทษทางการเมืองการตัดสิทธิ์ ซึ่งมันขัดหลักสิทธิ ของคนสิทธิพื้นฐาน
ครับ
เรื่องการเลือกผู้ปกครอง ผิดกับหลัก rule of law ตรงที่ว่าถ้าไม่ได้ทำผิดแต่ได้รับโทษ
อ่า
ลักษณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยสมมติว่าพรรคไทยรักไทยเนี่ยเขากล่าวหาพลเอกธรรมรักษ์เขากล่าวหา พลเอก ไม่คุณพงศักดิ์ รักพงษ์ไพศาล
อ่า อ่า
กรณีของ พรรคพลังประชาชนเขากล่าวหาคุณยงยุทธติยไพรัตน์คนเดียว
ติยะไพรัตน์
พรรคมัชฌิมาธิปไตยพรรคชาติไทยก็ผมจำไม่ได้แน่ใจว่าเป็นที่ปาจีนหรือเป็นที่
อ่า
ทางนู้นน่ะก็คือกล่าวหาเรื่องการมีคนคนหนึ่งไปซื้อเสียง และยุบทิ้งทั้งพรรคเลย ทั้งที่การซื้อสิทธิ์ขายเสียงในบางทีหลักฐานบางทีมัน บ้าๆบอๆเนี่ยอยากใช้คำอย่างนี้มันไม่ใช่ คนที่มาหาคุณยงยุทธติยไพรัตน์เองเนี่ยก็เป็นพวก แกนนำหมู่บ้านพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านผมก็ไม่แน่ใจมีใครบ้าง มาก่อนมีกฤษฎีกาเลือกตั้งด้วยซ้ำไป ก็มีคนไปถ่ายภาพจับไม่รู้ใช้วิทยุมือถือหรือกล้องอะไรไปถ่ายภาพไว้ปรากฏว่าพอมีเลือกตั้งก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้อง ศาลรัฐธรรมนูญเองซึ่งไม่ใช่ศาล ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมือนกับเมื่อก่อนเขาเรียกตุลาการ อยู่ในไม่ได้อยู่ในระบบความเป็นธรรมปกติของประเทศไทย แต่ว่าพอไปรับรองว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันถูกทั้งหมดเนี่ยมันผิดหลักการปกครองรวมทั้งเรื่องการยุบพรรคการเมืองก็ผิดหลักการปกครอง ผมจึงเรียนว่าด้วยกฎหมายที่มาจากเผด็จการนี้มาเขียนอย่างนั้นอย่างนี้ไว้รวมทั้งมาตรา309นี่ทำให้กฎหมายเป็นกฎโจรอย่างที่ท่านเรืองไกรว่า ตรงนี้เองที่นำมาซึ่งความวุ่นวายในบ้านเมืองวันนี้ ที่ผมคิดว่าเราจะต้องปฏิวัติคือยกเลิกกฎกติกาวิธีปฏิบัติต่างๆที่มันไม่ชอบธรรมไม่เป็นประชาธิปไตยทั้งหมดเสีย แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ ตรงนี้เองเราจะต้องการมีรัฐบาลขึ้นมารัฐบาลหนึ่ง ที่พวกเราเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล
ฮะ
มาเพื่อจัดการยกเลิกตัวนี้มีรัฐสภาที่มาจากตัวแทนประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกศาสนาทุกอาชีพ
ฮะ
มาช่วยกันดูแลมาช่วยกันปัดกวาดสิ่งที่เป็นขยะในบ้านเมือง อันนี้เราใช้ภาษาที่มันเป็นภาษาทางการเปลี่ยนแปลงว่าปฏิวัติ แต่เราไม่อยากเอาปืนเอารถถังอะไรต่างๆมายิงใครมาฆ่าใคร แต่อยากพาบ้านเมืองกลับไปสู่ความถูกต้องชอบธรรมอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งให้โครงสร้างการปกครองเป็นประชาธิปไตย อำนาจมาจาก มีตัวแทนฝ่ายกฎหมายตัวแทนฝ่ายทหารตัวแทนฝ่ายตำรวจตัวแทนฝ่ายข้าราชการฝ่ายประชาชนชาวบ้านคนปลูกปอขายคนปลูกข้าวคนปลูกมันมีทุกคนพ่อค้ามีทุกประเภท เข้ามาอยู่ในสภา จะสรรหากันมาจะเลือกตั้งกันมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นวิธีการที่จะได้คนเข้ามาแต่ว่าคือตัวจำลองอำนาจของประชาชน เมื่อลักษณะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็มาทำการกวาดขยะอะไรที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมอะไรที่เป็นสิ่งที่คนที่เคยทำผิดไว้เขากลัวเนี่ยก็บอกว่าเอาละ เอามันจบไปแล้วคราวนี้มันไปแล้ว เอามาลงโทษวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ก็บอกว่าเอาเรื่องนี้นิรโทษกรรมไป ยกโทษให้กันไป มันก็มาเริ่มต้นกันใหม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน ผมคิดว่านี่คือการปฏิวัติประเทศไทยที่ถูกต้องสันติ ก็ ไม่อยากจะให้องค์กรระหว่างประเทศที่พูดถึงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านเราหรอก ไม่ว่าจะ IPU ที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภาวันนี้เขากำลังบอกว่าอ้าวสภาไทยคุณไปตัดคุณไปยุบพรรคได้ยังไง รัฐสภาไทยกฎหมายไทยคุณไปออกกติกาให้ตัดสิทธิทางการเมืองคนได้ยังไงถ้าเขามาถามวันนี้เนี่ยท่านเรืองไกรจะตอบว่าไงผมก็ไม่แน่ใจ
นะ
เอาคุณไม่ได้อ่านเลยว่ากฎกติกาของ Liberal Manifesto เนี่ยเขาห้ามอย่างนั้น
อ่าฮะ
ห้ามไปตัดสิทธิกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมาย ICCPR กฎหมายว่าด้วยสิทธิทางการเมืองกับสิทธิพลเมืองเขาเขียนไว้ชัดเจนมาตรา21มาตรา25เนี่ยเขาห้ามไปตัดสิทธิคนอย่างนี้มันขาดความเสมอภาค
อืม
เอาคุณไม่ได้อ่านแล้วคุณไปออกกฎหมายอย่างนั้นได้ไงถ้าเขามาถามจะตอบว่ายังไง ผมตอบไม่ได้
Because อ่า we rule by chief เรา rule by law <laughs> เราปกครองโดยใครใช่ไหม
นี่ พอเรารู้ เราไม่ rule by law เรา rule by thief อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ไง
ครับ
มันเลยไปต้องไปฟ้องว่าเจ้าของ
ซึ่งบอกว่า
ความถูกต้องมันไม่น่าอยู่ต่างประเทศมันน่าจะอยู่กับเราตรงนี้
เราเป็น democracy หรือเราเป็น kleptocracy
Democracy
democracy ก็คือ
<laughs> มัน crazy
อันนั้นโอเคเราพูดมันแต่ว่า kleptocracy ก็คือว่าการปกครองโดยกฎ ของโจรอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคือไม่ได้มาจากประชาชน คำว่าปฏิวัติเนี่ยนะครับถ้าปฏิวัติแบบ การรัฐประหารการใช้อำนาจปากกระบอกปืนขึ้นมาแล้วก็มาฉีกมันก็มาทำเนี่ย
ครับ
มันมาจากกลุ่มคนส่วนน้อยซึ่งเดิมเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเจตนาเหมือนมีเจตนาดี แต่พอเข้ามาเจออำนาจเจอผลประโยชน์เสียหมดเลย ที่ผ่านมาเนี่ยเสียหมดเลย นะครับคนที่ถูกยึดทรัพย์อะไรเนี่ยอดีตจอมพลพระขมาเนี่ยก็เห็นมาแล้ว ถูกไหมฮะคนที่บอกว่าโอ้อำนาจล้นฟ้าสุดท้ายอำนาจของประชาชนอำนาจของนักศึกษาก็เดินขบวนขับไล่ ต่อให้คุณขี่เฮลิคอปเตอร์ลงมายิงประชาชนจากฟ้าลงมาสู่ดินก็ตามแต่คุณก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้ ก็เกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราจะหันหน้ากลับมาไม่อยากให้ปัญหาเนี่ยขยายวงออกไปยังต่างประเทศเนี่ยที่อาจารย์มานะถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่พี่น้องประชาชนทุกฝ่ายเนี่ยต้องเข้ามาร่วมกันว่าเอ๊ะกฎกติกาเนี่ยการปฏิวัติโดยมหาประชาชนเนี่ยควรจะมาเข้าร่วมเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็บอกว่าแล้วคนที่ทำนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยโอเคแต่คนที่ทำความผิดต่อชีวิตและร่างกายเนี่ยยังไงก็ต้องรับโทษ
มันนิรโทษกรรมไม่ได้
มันนิรโทษกรรมไม่ได้เรื่องอย่างนั้นเพราะว่าญาติพี่น้องคนเสียหายเนี่ยเขารับไม่ได้เรื่องอย่างนี้
ท่านเรืองไกรพูดถูกและพูดชัด นี่
ฮะ
คือทำไมคุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเขาถึงได้พยานหลักฐาน
ครับ
ทั้งเอกสารทั้งภาพที่งานเผาศพทั้งภาพ การยิงว่ากระสุนเข้าตรงไหนยังไงทั้งภาพไอ้ที่
รายงานการชันสูตร
ชันสูตรรวมทั้งภาพไอ้สมองที่ออกทั้งสมองนั่นน่ะ
ฮะ ครับฮะฮะ
อันนั้น มัน ขอคืนพื้นที่แบบไหนเขาก็ถามกันอยู่
ฮะ
<laughs> มันขอคืนพื้นที่แบบไหนกันเนี่ยมันกระชับพื้นที่แบบไหนกันเขาก็ถามกันอยู่
ครับ ฮะ
ผมจึงเรียนว่าวันนี้ที่ ICC ก็คือศาลอาญาโลกเนี่ย เรียนท่านผู้ปกครองเรียนท่านผู้เกี่ยวข้องทั้งญาติพี่น้องผู้รักษาความยุติธรรมว่าหนึ่ง มันมีการสังหาร คนนะ sniper หรือปืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันชัดเจน สองมีคนตายนะ
สังหารหมู่ด้วย
สังหารหมู่ สามมีการเผานะ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวจะพูดแต่ฝ่ายที่ตายนะฝ่ายเผา มีคนชุดดำนะ
อืม
ก็ว่ากันไป แต่ว่าการดำเนินคดีเนี่ย มันจะต้องเอาความเป็นธรรมความยุติธรรมกลับมา
ถูกต้อง
มันต้องมีผู้ดำเนินการ
นะ
ถ้าไม่ดำเนินการในประเทศไทยนี่มัน10 เดือนแล้ว ไม่เคยมีการจับใคร
นะ
ไม่เคยมีการสอบสวนใคร
อืม
ไม่เคยสรุปว่าใครทำอะไรยังไงมีแต่คุณธาริศบอกว่าอ้าวคนเสื้อแดงทำให้ตายนะ 12 ศพ
อืม ครับ
ทหารทำให้ตายนะ13 ศพ ไม่รู้อีก64คือมีแค่นั้น
ครับ
ผมว่าแค่นี้มันก็ฟังไม่ขึ้น ถ้าคุณเป็นรัฐบาลทำไม่ได้แค่นี้ก็ต้องออกไป ก็ต้องออกไปโอ้ยผมไม่มีความสามารถครับขอกราบลาพี่น้องประชาชนก็ไปซะ ให้คนอื่นเข้ามาบริหารจัดการ ผมว่ามันมีแค่นั้นมันง่ายขนาดนั้น วันนี้คดีความของไทยมันไม่ควรจะไปขึ้นศาลโลก ถ้ามันได้รับความยุติธรรม จากศาลไทยหรือระบบยุติธรรมของไทย มันก็เท่านั้นเอง ผมเรียนพี่น้องประชาชนโดยสรุปก็ว่า วันนี้องค์กรระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็น UN ไม่ว่าจะเป็น IPU ไม่ว่าจะเป็น ICC ICJ ที่เกี่ยวข้องกับระบบความถูกต้องยุติธรรมของไทยนี่เขาไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเรา ถ้าหากว่าความยุติธรรมความถูกต้องความเป็นธรรมระบอบต่างๆ มันเป็นระบอบที่ชอบธรรม มี legitimacy ถูกต้องตามกฎหมายมี legality อันนี้คือสังคมทุกสังคมจะต้องอยู่ได้ด้วยอย่างนี้ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือองค์ประกอบสำคัญของประชาธิปไตย ท่านผู้ชมครับหมดเวลาพอดี ท่านเรืองไกรมีอะไรส่งท้ายไหม
ก็ ประพฤติดีก็ทั้งกายวาจาใจนะครับแต่ถ้าเพียงแต่ว่าเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วประพฤติทางกายมันไม่ดีเลยนะความสงบสุขไม่เกิดนะ
ต้องมาทั้ง
ครับ
กายวาจาใจ
อันนี้ก็หลักธรรมแน่นอนอยู่แล้วครับ
ปฏิบัติก็ต้องถูกต้องครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมองไทยมองเทศกับผมกับท่านเรืองไกรเกือบทุกเสาร์เกือบทุกอาทิตย์เว้นแต่เวลาที่ท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศ เดี๋ยวหลังจากเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ลองดูว่าท่านก็ยังเป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนก็คงมาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็คุยกับท่านต่อ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมองไทยมองเทศ ขอสวัสดี ขอเชิญท่านพบกับพวกเรากันใหม่ในวันเสาร์หน้าและอาทิตย์หน้า เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234
ลัคกี้มีโชค ชี้เลขมงคล พิชิตเลขดัง จากสถิติย้อนหลัง 48 งวด ด้วยสูตรการคำนวณที่ชัดเจน แม่นยำ ให้คุณมีโชคได้ทุกงวด พร้อมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทันทีที่ผลออก โทร 1900111082